มาสูงค่ะพี่น้องประเทศลายนตักกันในวันที่สามสิบสามเดือนธันวาคมปีคริสต์ สองพัน ยี่สิบสามค่ะ เมื่อได้ ทบ เอฟ ซี หน่วยไลน์ Facebook เยี่ยวก็ดังของ YouTube พี่น้องเฮาอันเป็น เอฟ ซี รายการจอยแชร์เยี่ยวก็ปืนเพปัน หลายวันอำไรทบหัน อำไรมาตัวตักกัน ก็ตีเลยว่าเตรียมเมื่อวันที่เช้า เช้าเอ็ด เช้าสอง ถึงมา เช้าสามจากไหนยะพี่น้องเฮาค่ะ ย้อนว่าออกข้าวตัง กว่าดีเงาจริงลอยใต้เลี้ยง อันเป็นเงางุ่นของสีเอาขึ้นสิ่งใด ดับสิ่งสิ่งใด ลองตั้งอันไรกว่า ย้อนว่าเป็นวันลุกขึ้นขอบหกหกสิบห้าปี ลองอันเจ้าน้อยโซยันตาอ่อนโห ในจื่อจากจริงได้เฮาคา ก่อนดังสุดเสยยิบกองโตสูมา กองเจ็ดเล่ากวนสามสิบเอ็ดเกาะอ่ำเขี้ยวอ่ำกุมหูดอจุ้มเย็นกุงเขา พี่น้องข้าก็ได้ฮู้ดี อำว่าเงางุนวานให้เงางุนของเสียวขึ้นถึงได้ ดังสอง ดับสิบก่อจัดเฮ็ดปางเกี่ยววันลุกขึ้นนักกัน เฮาขาหันนี้ได้ได้ ตีวานให้ ก็มีผู้ใหญ่คนหลง ปานอวตา ตีลอยได้เลี้ยงก็ตัวหนังนั้น วิดีโอหมางปอดหมางตอนจอมหนังโพสต์ต่างไรอยู่ที่รายการก็ นี่พี่น้องเฮาคาดังกูก็ตีเลยหันอยู่ว่าผู้ใหญ่คนหลง ปันสะโพตลา ให้เฮาหาผู้ลองปื้นเปลี่ยนมาเลยอ่ำถึงยังในเยื้องหมาย ย้อนสัง จึงเลยไล่ไหลปีน้องกูปันแห้ง กำใน เมื่อวานให้ก็ลาดว่าเป็นซึกใด ลอยใต้แรงก็ลาดว่าเป็นซึกโคลายและซึกของจื้อจัก ต่างภายต่างลาดลองลุกขึ้น อันเฮาเลยยิบกองกลางสีโตสู่มา กอบไหนเฮียสังเลฮา ปีน้องสองก็ซ้ำลีลีใกล้ขึ้นยากันไหล ลองตีจื้อในใครก้นเมืองใส่ใจก็หมอทัดสางอีกหนึ่ง อย่างสู่ผู้เขียนนั่นเนี่ยมันพอเต็มวานเต็มเมืองยก็หอกโคลายยก็หอกโคเขียว เลื่อนสุดมาไผ่ก็ห้องว่าโคเขียวเป็นนอกอำห้องว่าโคเขียวเป็นปีไอ อ่ำห้องว่าโคไล เป็นชื่อคือเขาเนี่ยเปิ้นก็มีเพียงการสิได้อ่านเผาจำหนักยังงานผู้เขียนตีเป็นกว่าจึงนั้นปีน้องหูปัญญาทั้งหลาย ไปดีรายการเสียนไป รอยจากมือยายอันเป็นรายการข่าวของคนเมืองไทย ข่าวก็เลยว่าทัดสางก็เป็น หันว่า กากซ้ออันไหนมันอยู่ดีเจ้าปังผ้าห้าจอมสนุยอดซึกเนี่ยอยู่ดีสองก็สองเจ้า สองเจ้าในลาดว่ากึดยึดหน้าซึกปางตึกยามเดียวลายโคเขียวตกลอกเปินเนอ ก็ได้ยึดเลย สองมันยาวห้า ลองติ๊กต่อลองคนเมืองยาจักยาหมักไล่กวดไล่ผ่านไล่ยาน ปีนอกทั้งหลาย กูก็ดึงหัวใจมันหลุดเปลี่ยนถึงนั้นกากโซ่มันอยู่ที่บ้านให้ได้อยู่ที่ลอยได้แล้ว คำพ้องลาดว่ามันอยู่ที่ปางช้างเออมันอะไรอยู่ที่บ้านให้ไหนก็ว่า กุยกาตื้อตั้งเฮาคามันมีหนังกันเยกาป่นมาก็อยู่ที่บ้านให้ก็มีอยู่ลอยใต้แดงก็มี กากโซ่จะได้ เฮากับมันเป็นยี่ห้า กากโซ่เฮายี่พังกุยฮะ หัวเป่าลงของเสียวขึ้นถึงได้ แล เอส เอส พี พี โคเขียววันให้ ดังสองตีสองดังสองปอด ตีหูหลี ย้อนสังแหลมพร้อมกันได้ ย้อนว่าเฮาคาในทูเสียงลงลายมือเสียกะไรเจ้าดื้อลายกุ่งลิดตื้นได้เพียวกัน เชียงนั้นเออ ในหือ อยู่ในรายการได้เป็นคนเมืองคนหนึ่งอำเสียงก็ไปลองโคลายได้โคเขียว เพราะว่าอันเพียวกวนเมืองเหลียวเลยเพียวกันเท่าไหร่ ยาวก็เพียวตีตี ตกด้วยของเสียวขึ้นจะได้สิโคลายปอจานก็หนูไว้สีโก ปอโคเขียวมีน้ำกัดจึง ปอโคลายมีน้ำกัด ไข่เพียวโคเขียว ก็หนูไว้สีโกเหมือนกัน เพียวหมด ซึกใต้เนี่ยครับมันเหลือจุ่มเหนียวกุยนี่ ตีมหยาบใจคนเมืองแหลมสู้สักคนเมือง อยู่ที่รายการได้ทางเรียกมันจะโคลายก็เพียวโคเขียวเลย โคเขียวก็มีวันละดีเพียวโคลายเลย ตีในกูก็กูรู้ ปีหน้าทั้งหลาย ก็ในได้เมื่อเปลี่ยนลองสุขสักอยากคือได้คานใจ คำว่าวันไหลคนเมืองไหลลู่ไหลกดไหลตายไหลผ่านอยู่ได้ เฮาคายามอยู่ที่แล้วไหนก็ปอกมือขึ้นที่นั่น ย่าก็หาไล่อุกกัน เมืองใต้กว้างหกหมื่นซอยห้าปากลอกลักปั่นมุนเนี่ยเอา นางลิ้นเพียนลิ้นเป็นที่ดังสีอุบกันเนี่ยเพราะว่าให้เฮ็ดเจอจานวันเมืองเพราะว่าเจ้ายอซื้อเฮ็ดเพียนดิน มันอุบกันไรหรอ เฮ็ดสังเลยเดมอุบกันไรล่ะ ปีหน้าหลาย ไทยล่ะว่าปัญหาทุกปัญหาย่อมมีทางออก ในกัมพาลุกุนมนอบาได้เป็น อัลเบิร์ตไอน์สไตน์อันสร้างปรมาณูนั้นก็นิวเคลียร์ขึ้นมา พิจารณาการเมืองปัญหาเรื่องนี้มันมีทางออกหมดอ่ะคุยกันดีออกซึ่งนี้ ห้าใครออกก็เช้าใครออกเนี่ย ห้าใครอุบเช้าใครอุบ เจ้งนั่นเนี่ย ปีละอะไร เอออันไหน มันขำดีเลยมันบ่ได้ใครหัน มันขำดีว่า โคเขียวถูกดีเลยถอนขึ้นเหมือนดังดัง ลายคาเมืองกึ่งเยาก็ปางลงปล่อยดีเสียไปมึง อยู่ในนี่คนเมืองสิได้ด้วย เมื่อซิโคไล อยู่ปอดของในพื้นเดียนเจ้ากันยอดเขาอยู่เก่าเก่า เจอนั่น จูมาละให้ยังลาดว่าป่นเปลี่ยนนาทีนาทีซ้อนเออ คนเมืองไรหาอะไรมาป้าหลายการเจอก็มี เจอก็หัน กับนั่นแหละมือเหลียวเฮ็ดสังละถอยย่อมย่อม ยังมาอยู่ด้านเมืองกึก ถึงที่แล้วคนเมืองขานใจดีนั่น ลายขาปังลง เสียนตั้งนั่นให้มันกัดเย็น อะไรตั้งหันถึงสุนโตไว้ คอเขียวยามอยู่ที่แล้วก็ปอกมือขึ้นดีนั่น เฮาพี่น้อง ยื้อกันตึกกัน อาเมียที่ปองความหมายอีสังเนี่ยหันใจคนเมืองเลยหันใจซึกหานเขาอีนึง ที่รายการในคณะจึงนั้น ปีน้องทั้งหลาย คอเขียวเมื่ออยู่ในเมืองสูงเป็นสังหะ เมืองสูมีเสียงอ่ะมีคำมาถึงก็เมื่อคู่ได้เมื่อหุ่มลมเลย อย่าปันคือเป็นมากเอา หาไปมันมีแต่ปาดีมาสูงจึงได้เลยแต่ซึกบันให้อยู่เลย เมืองสู่เอาเลย ภายพุ่นเมืองหนองเอาเลย เกซีเอ ก็อยู่เลย กุยกาวันมือได้ปัญหามันหนำเย้า ถอยปันตั้งหอก มาป่องลังจาน เกายื้อมามายื้อเกาซึกอันว่านั่นมันมีกองหลังกันพอยื้อกันมาสมบาเกาหลักยื้อมามาหลักยื้อเกา ปอกลุ่มนี้ก้า กลุ่มนี้ข้า กลุ่มนี้ง่า เกาเลียดเมื่อลักเกาลักเมื่อเหลี่ยม ก้านี้เกาเกานี้เกา นี้เย้านี้เทียม มีเดียว อา ซี เทียไร มีပြဿနာปัญหากันป้อนห้อง จุ่มข้อเขียวอยู่ที่แล้วปัญญาที่อยู่นี่เปิ้นก็ฮู้บ่ใครนี่กันเนี่ยมันการนี้เนี่ยอยู่ที่รายการนี้ยังลาว่าเป็นอันเต้มันแข็งลูกก่อนจากการนี้เฮ็ดดีเลย ว่าดีนั่นเหมือนห้องนี้อันนั้นยังเป็นอันเต้มัน โคเขียวให้สั่งเฮาฮู้ ปอจาในโคลายเฮ็ดสังเนี่ย ก็ฮู้เหมือนกัน โคเขียวก็ฮู้โคลายโคลายก็ฮู้โคเขียว พอเป็นอย่างนั้น กะโซตาดีอุกันไล่ ไต้เฮาคาในปีนอทั้งหลาย อยู่ดีเสียนไปลอยจ้างมือยายได้ ได้หันถึงศูนย์ตูไป โคเขียวถอยมาอยู่เกซีขึ้น เมืองสู่ขึ้น เอาผมลมได้สร้างอินเฮียงดีเงางุนบานไทยเฮาเกียนเขียง วันหนึ่งให้เฮาคา ไล่ห่มมาเสด็จเป็นอินเฮียงเมืองกว่า จ้ามีดีปอตีป่นมากก็ขย่ากุยกะ ดังหือกวนเมืองเฮาคาเดิมได้ลูกได้ตายได้กวนได้พันได้ยัน เดิมได้ติดกัน ปีนออะไร กูก็หันที่นี่ อะไรข่าวทัดสางมันใจข่าวอยู่ๆเอา เงางุ่นวานไทยเนี่ย เขาจะจริง วันลุกขึ้น ของเสียวขึ้นได้ ก็จัดวันลุกขึ้นเหมือนกัน ปอฮอเลยล่ะ เหมือนเสียตั้งเขาพี่น้องนั่นก็กว่าที่เดียวกัน กวยกาอันหันดังเตอซ้ำเปลี่ยนแทงปืนหนึ่ง ลายหนึ่ง เปลี่ยนอย่างนั้นเอาไว้ สูก็สิได้เขาก็สิได้เยื่องอัน ตีละเลย หลอดเดียวก่อนของตึกมาออกมือป้อเป็นจังได อันละอาศีย่อมเลยหลูได้ย่อม อันละที่โคเขียวถอยเลยหลูได้ถอยเออ กว่าขึ้นดีเก่าหาลายมันสิได้อุกันขึ้นแหละ กูก็หันที่นี่ กูก็เลยว่าเสียนใบเมืองเนี่ยมันอยู่ภายโคไลเอออยู่ที่เสียนใบลาตาสีว่า บาทหนึ่งปีหนึ่ง ได้กินย้อนโคไล จ่ายเงินมากกว่า มูหนึ่งจับหนึ่งอามยามได้กินย้อนโคเขียว ส่งบัตร ปาดีการมึงก็แล้วเผอ อยู่ในรายการลาดแตกเรียกว่าได้กินเงินก็ละ เป็นข่าวโยโย่เป็นข่าวก้นมึง ลองเต้เปิงเป็นอันมีอันหัน กับนั้นแน่ กวนกูก็แน่เสียนไว้เมืองอยู่ยามาใครเลยนะ กูก็พี่น้องได้เขาคาดีใครเลยเมือง เป็นจังนั้นเอาไว้ กับไหนลองเต้เงาลายกากซ้อนใต้เขาคา วันให้ห้าของเสียวขึ้นจึงได้ กากซอ อาเซียอยู่ที่เจ้ายอซึกกากซอ เอล พี พี อยู่ที่เจ้าปางผ้า ปีนอกทั้งหลาย สองเจ้าในเว้ยนะ ลาด เตียกเลี้ยง ให้กวนอาเมียสังขาก้นเมืองแล้วจึงได้ไหลหัว ข้อเขียวถอยขึ้นเลย อย่าไปป่วนกว่า มาอยู่ด้านเกซีเลยเมืองสูเลย หาลายไม่ใช่อุบกันนะ เคยเหลียวกันเอากันตายในมวยออกมาผมใจลองดี ป้อเจ้าปางผ้าละจึงไหนเจ้ายอซึกอุบจึงไหน จองเป็นลองดีห้าปีน้องหูปัญญาทั้งหลาย อ่อนกันเจียนจ้า เย่าก็อ่อนกันวนตุย ลองในเอาไว้ อยู่ดีเสียนป้ายลอยจากมือใหญ่ แต่หันบ่า ป่าดีเมื่อสูงจึงได้ของเสียวขึ้นจึงได้ ซึกป่าใต้ซึกตั้งใต้ด้านเป็นโรงแรมคนเมืองได้ สร้างยื้อมานเย่า เป็นพรดีอาว่าโคเขียวโคลาย กวยกาบ่สืบยื้อกันใจพรดีให้กูก็ผู้ใดฮะ ปีน้องผู้ปัญญาทั้งหลาย เอออันไหนก็มาตรงตักพี่น้องเฮาคา ลองอันใด หายกว่าในวันไล่หลายๆวัน ยาวก็ไหลมาตรงตักพี่น้องเฮา ย้อนว่า กว่าด้วยกว่าปันแห้งกว่าถึงลอยได้แรงวันลุกขึ้น วันให้ได้ไปเลยมือนะเมื่อยก็เรียบไรมา วนว่าเขาเจ้าก็ได้เจียนจ้าได้ตีหมอป่องใจอยู่วันหนึ่ง โคเขียวเลยโคลายในลืนสุดไป มันเดียวดีการอุบกัน เสียงไม่เมืองลาจึงมือไกลว่าโคลายก็มันเพียวโคเขียวเลยโคเขียวก็มันเพียวโคลายเลย มันดีกว่าเย้าดีลองอุบกันเลย พอเป็นเช่นนั้นแน่ เฮาได้ปะอุบกันทั้งสิบปีห้ามนั้นก็อุบกันไว้ไว้ในมีกาขันติ้งกันได้อุบกว่านี่เฮาเอเตรียมตุ้มตื้อก้นวานก้นเมืองแล ก็ซึก ก็หานเฮาคาซื้อแน่น ปีนอกทั้งหลาย อะไรก็ต้องทักพี่น้องค่ะเข้ารายการหัวข้อ ที่หนึ่ง สืบเสียได้ เฮาคำตัวข้อที่สอง ตีบ่ลอง เอส เอส พี พี โคเขียววันให้ อันเป็นข่าวลือหลังจามทุน ปีดาวค่ะที่ด้วยวันลุกขึ้นในวันไล่เอสีดอง โคเขียวตีว่าเอากองสิได้ยื้อเข้าหลอดคอพี่น้องลอยตาห้างกว่าหาควายเมืองกึ่ง เฮาค่ะหันพื้นที่เกี่ยวหลายวัน อยู่ในรายการก็ป้อยุ่มย้อนว่าหันศักดิ์ศรีหลักฐาน เวลาเมื่อว่าอะไรหันพี่น้องลอยตาอ้างเอาวิดีโอเสียนี้โพสต์ต่าง เย่าก็หันมา ตีแล้วก็เย่าในกำผาลุกุลม้วนเย่าดีศักดิ์ศรีหลักฐาน ปีนอกอะไร ตีวันย่างลอยอึ่งย่างลอยเมืองกึ่ง มีปีน้องลอยตาอ้างก้อนหนึ่ง ปล่อยควายกว่าสิได้กว่าหอกกว่าลำแต่เด้ให้วูควายปอกขึ้นเงิน ตีได้ว่าตาสี หลายปีหลายเดือนก็เฮ็ดจึงนั้นเอาไว้ กวยกันนะปืนเดียนเลี้ยงวัวเลยปล่อยควายจึงได้ในซ้ำมีจุ่มโคเขียวเขามาอยู่ไว้ กว่ากว่ามามาปีน้องทั้งหลาย คำพองเอาห้องอาใจถ้วย เป็นจื้อปีน้องลอยแต่อ้าง ตุยถ้วยฮะใจถ้วยฮะ ปีน้องเดี๋ยวเลยตุยในวิดีโอกัน จุ่มโคเขียวซ้ำหันเสียวกวางยื้อใส่ดีหลอดคอมันใจ กูก็หันในวิดีโอหันดีเนี่ย เออในก็สิ่งกามนั้นก็ตายกว่า อันนี้เฮ็ดสังไรมันเป็นกว่าไร เข้ามาเฮ็ดสังหลาแล้วป่าแล้วถึง อาบนั้นก็กินโบ้เปิ้นห้ากินควายเปิ้นห้าพี่น้องลอยตาอ้างสมาหันเสือสิได้หันน้ำหลูมือขึ้นได้ยื้อแบบหื้อ อันนี้ลองทัดสาง มันอยากไปเป็นกว่าฉะนั้นกุ้ยกา ใจถ้วยเนี่ยได้เลยสิ่งกามกว่ามันพี่น้องข้าหัน กำเหลียวยาวพี่น้องทั้งหลาย มันเป็นกว่าไรจึงหือ ลองเอากองเสียยื้อกวนเมืองตายสิหรือสลาสิได้ วานให้ดีว่าจึงหือ ข้อเขียวอำโหลดดอกกันคนเมืองใดก็ไรดอกกันพี่น้องลอยแต่อ้างให้มันเตียกแดง ลองอันสู่ปล่อยวัวปล่อยควายเข้าป่าในพื้นที่อันเฮาอยู่สินั่น ย้อนว่าป่นเปียเนอนาลินซ่อนเนอ นาตีซ่อนเนอ ย้อนว่าสูมาหันลองเฮาอย่างวัวอย่างควายกินเนอ เจได้ก็ตีมีเอาไว้ กอบในได้มาย่อมหลู่มือไอ ตีไรผูกไว้ดีในเออ ในหือ ปอมาด้วยได้หลากหลายมิวหนึ่งปีน้องหลาย เฮ็ดสังหลาย ปอหันก้นวันก้นเมือง ซ้ำยื้อแบบเหี่ยมแบบ อันหายหลายผู้ดีป่องมันได้ เขาลาดว่ามีดังนั้น ป่องว่ากว่าย่องมาเนี่ย อันหายหลาย กว่าลังนาก็มีผ่าน ปอกมา เออในก็อยากไป ในปีในเข้ามาเนี่ยเฮ็ดสังเลยโคเขียว เจอลายกองกลางอาณาอจากลุ่มฤทธิ์การศึกเส ก็มาเผายางก้นมึงก็มาผังลิบก็มาเตียบคอ ก็มา ยื้อเป็ด ปีน้องลอยตาอ้างอันกว่าหาวัวหาควาย เฮ็ดสังเลยเป็นเช่นนั้นกว่าที่ ซึกอันว่าได้ ปอเฮาขาดด้วยเนี่ยบ่ได้ ในวันให้อ่ะเนี่ยก็มีปักมีปึงมีล็อกลัก อยู่ในรายการยามทัดสังว่าปอออกมาปอออกนอกเงางุ่นเยอะเนี่ยปลายมันใกล้เพียกอ่ะ อันนั้นก็มีหลายจุ่มมันล่อเล่กันเนี่ยจังทิ้งกันเนอะ ปอป่องความกันเนอะมาเนี่ยก็อันนี้ก็ได้เปลี่ยน ย้อนว่าซึกในมันกินเนอะ ลองเขาน้ำล้างกินใน ปอมาแก่มาเฮ็ดซึกเลยละอายใครกินอาหารมาผิดมาคือ หันวัวควายมาควายไต้มาควายพี่น้องลอยดัง กินวัวกินควายสิมกาพอเจ้ามันมาก็ กองสักปลาเออ เจ้าได้ก็มันได้เปลี่ยนกว่า ปีน้องหูปันเฮียทั้งหลาย เอออันนี้อยากเจอไต อยากเจอ เฮาค่ะ อยู่ในรายการได้ตื้นลาดถึงว่ามันอ่ำหู้ดีเย้า อ่ำหู้ดีสุด เมื่อตีนั่นหัน กุยกามือมันตีเย้านั่น ตีเป็นยังคือกว่า เอออันไหนฮะน่ะ มันหุกค่ายว่าดิดิกะ ปีนั้นอะไร หลากหลายกว่าดิดิกะเนี่ย กำไรพี่น้องลอยตาอัง ตีออกมาตอบเตียน ตุกย้อนจึงหือตีวานไทย ลองอัน เขาลาดว่าเอลพีพีโคเขียวยื้อ ใจถวย ยื้อเขาหลอดคอ ปีน้องอะไร โดยในวิดีโอนั้นกูก็ก็ดีครับ ก็นั่นแหละเมื่อ ว่าในเป็นข่าวลือหลังกว่า ไว้น่ะเขาลาดวานเขายื้อตายไปในเดี๋ยวมือวันที่สิบเก้า อ่อนตังวันลูกพื้นหนึ่งวัน สองวันกันนะกู อามถูกลีมียอก็อามถูกลีเป็นกะ เป็นลองผู้ค่ายลงเทียง ซึก เพราะว่ามันมีหลายจุ่ม มาอยู่จ้อมกัน มันเนี่ยมีลอกลักเต็มมีปักปึงใครเฮ็ดสังก็เฮ็ด ใครว่าสังก็ว่า ปีน้องเฮาค่ะ ที่รายการได้อำพูดได้ความขอเลย เลยสิว่าข้อขม เย่าก็เนียมใจ ย้อนสู้นั้นก็สู้ดอง ให้วิ่งเห็นขันเงาใจถ้วย อันเป็นมิดองลอยตาอ้างอันยาเอสไอพีพีวันให้ยื้อเข้าคอ เสียได้มิดองลู่ตาย ให้หอดถึงเมืองคำมหานิกปะ ย้อนสู้บันกัน กวนเมืองในย้อนสู้เลยจังไหนพี่น้องทั้งหลาย เฮามีกล่อง อ่ำมีหมัด เฮ็ดกินให้ใช้กินการมีมีผ่านผ่านเลี้ยงหมูเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่กินนี่กวนเมืองเฮาเป็นจังนั้นนะว่าพี่น้องลอยว่าพี่น้องใต้ ก้อยกาโคเขียววันให้เจ้าลายป่นเปลี่ยน ไต้กะลีลอยกะลีเจ้าคือเหลือก็ยอซักหมด อามถูกลีมีแหลมถูกลีเป็น ซึกนั้นมันหลุได้เป็นโหลองตีมัน ปอซึกซ้ำเมือกมา เสียเอาคนเมืองตายดิติ๊กป้อไหนเปิ้นดิมห้องซึกเออวันตั้งนานเสียไว้เมืองก็ไม่ใจ ก็เลยพอที่มีน้ำกัดตั้งเขียน เสียได้กูจื้อกูเสียง ปาตีเมื่อสูงจึงได้ เอส ไอ พี พี บ้านให้ อะไรตับสิกตาจื้อจาดนา ตับสิกตาเพียนลินนา ตับสิกตาตึกมันออกเมืองเมืองใต้หกหมื่นสองห้าปากลอกลักปั่นมน เมืองใต้ห้าสิบห้าจีวิ่งสิบสองจีดวนโคเขียวในเป็นสิกตาตึกมันตาตึกมันในนาเนี่ยหาคุณพ้นจังนั้น พอเลยมากูบันจื้อเสียงกันไหน กูวันในเน่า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 ก้อยก้อยก้อยกุ่นกุ่นปังปังจื้อเสียงลูกลูกลูกซุ่มซุ่มปีน้องหูปันเนี่ย เตียวก็ตีเที่ยงไอ้ติ๊กติ๊ก อ่ะมีลองกึดอ่ะมีลองอีก ที่เรียกว่าเป็นรองอันคู่ค่ายที่ที่บอก เออนี่ก็ต้องทักพี่น้องเขาค่ะ เลยลองมีศักดิ์ศรีหลักฐานเนี่ยเต็มกันเสียงแล้ว เดี๋ยวไลน์โซเชียลเฟซบุ๊กซื้อเนี่ย เอา ศาสตร์ได้มาเกียนกันเอาผ้าได้มาโปกกัน ปอวิดีโอหลีๆงามๆเสีย กวนเมืองโฮมกันเอากับผังนั่นนะสูตีว่าคือล่ะ ผู้มากองเอาเขาดีหลอดคอหลีๆงามๆเออ เฮ็ดสังแหล่ มีลองป่นเปลี่ยนกันจังนั้นนี่ เฮาอยู่ในจึงได้นั่นกัน ในหัวข้อที่สอง ปีน้องอะไร สิบที่แล้วครับในข้อที่สามปอนตอนหนึ่งเดี๋ยวมาอบลอง กองมูหนามมึง ตีเงาจริงลอยได้เลี้ยง ปีดอเฮาไข่ปันเฮียงไข่หลูไข่ตันมีน้ำทน ยีดีเสียนไว้มือก็ออกมา ย้อน นอมว่า อำไล หับ เย่าก็ อันพี่น้องเขาขากลับขึ้นมาดังนั้นทั้งหลายว่า ใครหลูเออใครต้านเออจอยเอาเงินหลูบะเนอกำเดโอนเงินข้างในบัญชีเออ มีดังนั้น ย้อนน้อมเยอะ เยอะเยอะก็นำน้อม ตีอำหัก ย้อนทางลาในไล่เอาเงินกว่าสองหมื่นกันนานกุยในข้าวดัง สองคืนเลยสามวัน เละ เงาจริงลอยได้เลี้ยง ทบก็สิก็หัน ทบปอมีคนเมือง เจนายเสียนไปมือเอาใจจ่ายเงินกว่า ปีดอข่าวดีหูดีว่าจ่ายอีสังหลายๆคำพองรัดว่าค่าใครหลูหนึ่งพันเออค่าใครหลูสองพันเออใครหลูสามพันเออเนี่ยก็มี หลูบันอย่างไรห้าเดี๋ยวโอนเงินปันเออเนี่ยก็มีนำทุน กุยกา เฮ็ดสังแลเสียนไป อำไรหับลา ย้อนบัวเงินย่อยมีอันนี้ก็ปองใจวันนี้หนึ่งบิดาทั้งหลายอำใจว่าอำใครเอากว่าลูกัน เงินย่อยแต่ได้เอากว่าลูนั่นเนี่ยมันมีกอบนั่นแหละปันบิดาค่ะลอยเข้ามาโอนเข้ามาแล้วบัญชี อะไรก็ปองใจวันนี้หนึ่ง วันตั้งนานด้านพอมันมีข่าวดีจึงหือเนี่ยก็ได้มาลาในพี่น้องเฮาค่ะ ว่าเจ้าแล้วเขาเอาบุญพรเอาที่ตั้งที่ไหนสิ หับ ลูคาม อามนั้นก็ลงเส้นหมายลายชื่อวันพี่น้องเขาเนี่ยเพราะมันมีเรื่องนั้นอยู่ในรายการในลาดเทียงกำหนึ่ง เพราะมันเถือกไหลหลู่พี่น้องค่ะตื้นที่ไหลหลู่ไหลหลู่ไหลต้านหรือเพียนดินแม่เมืองใด กองมูหนามเมือง อันเจ้าคูบาเฮาค่ะอ่อนหูสิได้ ลาดนี้วันดีวันถอดวันเมีย กองมูหนามเมืองตีเงาจริงลอยใต้แหลง ปีน้องทั้งหลาย อันนี้ก็มาตรงตักพี่น้องเฮาค่ะเพราะนั้นตอนหนึ่งการนั่นคุย กูก็เลยหันในวิดีโอกว่า ซากสาสายาลมใจจึงหือ มันจะว่าอยู่ด้านนอกลอยแต่เลี้ยงมันอยู่ด้านใน แต่ทางไรป้อวิดีโอนี้กัน ให้หัน ปีนอกทั้งหลาย เป็นนามบ้านนามมึงเฮาคาให้มันเกี่ยงให้มันเขียงให้มันเปลี่ยนสู่ผู้เขียนกองมวนทางดีกองมวนกึกเมืองอันกึกปื้นอันพี่น้องอะไรอยู่ในตาน เป็นจังนั้น สร้างลางแสดงกว่าในวิดีโอนั้นในวันนั้นไลฟ์สดในวิดีโอค่ะว่าตอนหนึ่ง ปีนอกทั้งหลาย กับได้เฮาคามาด้วยพี่น้องเฮาดีปันเฮียงมา มือว่า ใจเหลาแรง จ่าตี้วิ่งหมู่จี จูข้าว เมียวติ เมืองยาง ปันเฮียงเข้ามาแต่ สิบแสน ห้าหมื่นเปีย เงินมัน สิบแสน แต่จอยหรือ นาสิบ ห้าหมื่น การข่าวเสียงใบมือเจ้าด่าหน้าว่าสิ อยู่ที่รายการ ตีซื่อสังสีเมียวเมียวเนี่ยเมื่อว่าก็เจ้าตาหน้าเยี่ยวยา ตีซื่อหางเนี่ยกำก็ตีปอวิดีโอส่งกว่านี้ เจ้าตาหน้าเฮาค่ะผู้มีน้ำใจ ตีลาจึงนั้นเอาไว้ อันนี้ก็ยุยองเยาก็ยินจม พี่น้องค่ะที่มีน้ำใจเสียปัญญาเข้ามายังอยู่ยาวว่าได้มีหลายหลายก็ อันปันเฮียงย่อเสียนไม้ได้จื่อตัวขายที่นั่นก็ได้มีเอาไว้ ย้อนเบอว่า ไล่อยู่เนื้อร้อย ลองไล่ก็ซ้ำอย่าง ปีแล้วค่ะ อ่านไม่มีชื่อเสียงเลยชื่อเสียงตกขาย ปันมาในรายการอะไร ที่ไหนก็ย้อนสร้างร่างเอาไว้เหมือนกัน นั่นในตุ้งทัก เอฟ ซี ผู้ปันแหงกันนะ มาสู่ครับ